สวัสดีครับผมประทับใจเลยที่สุดก็จริงๆก็ทุกที่ครับ ตั้งแต่แรกเลย ไหว้พระทำบุญทุกอย่างใช่ครับ แล้วก็การดูแลของกรุ๊ปทัวร์ใช่ครับ แล้วก็อาหารการกินมื้อแรกเลยครับหมูหันมิชลิน ก็แนะนำตัวแทนที่อยากไปเที่ยวอย่างเงี้ยก็ทำยอดสะสมให้ถึงตามที่เป้าหมายเป้าไม่สูงมากครับทั้งได้ทั้งเงินแล้วก็ได้ทั้งเที่ยวด้วย
สวัสดีครับ ถูกใจครับทุกอย่างเลยแล้วก็ที่พักก็สะอาดแบบสะดวกสบาย เรื่องอาหารครับ อันดับหนึ่งเลยคือแบบครับอยากให้เพื่อนๆพี่ๆอย่างเงี้ยครับลองทำพิชิตยอดอย่างเงี้ยแล้วก็มาร่วมเที่ยวกับ FairDee ครับ บอกเลยว่าสุดคุ้มแล้วก็จัดเต็ม
สนุกมากๆ แล้วก็แถมได้อิ่มบุญด้วย อิ่มอาหารด้วย เชิญให้พวกพี่ๆ ทุกคนมาทำยอดเยอะๆ จะได้มาเที่ยวกับพี่พวกพี่ๆ ค่ะ
สวัสดีครับ ผมคิมประกันภัย นายชัชวาลศรีครับโอ้สนุกอิ่มได้ทุกอย่างครับผมได้ช้อปปิ้ง ได้เที่ยว ได้กินอาหารอร่อย ประทับใจทุกช็อตสถานที่เที่ยวที่พักเรื่องอาหารทาง FairDee จัดเต็มแน่นอนครับ มาร่วมครอบครัว FairDee กับเราครับผม ที่นี่ให้ความจริงใจแน่นอนเปิดใจหนึ่งปี รับรองว่าจะรู้สึกว่าการทำงานที่นี่จะดีกว่าทุกๆที่ ลองเปิดใจเข้ามาอยู่กับครอบครัว FairDee ครับ